โอ้โหไปคุกไซที่ไหนมาเนี่ยเราโอ้โหสองแถว
คนละ20 20เลย
โคตรเสียว โคตรเสียว โคตรเสียวเลย
เป็นไงครับพี่แซง
เหมือนจะเมาเรือเลย
เป็นไงบ้างครับโอ้โหเมาเรือครับ
มาทะเลทีไรมึงเมาตลอดเลย
เอาละครับเพื่อนๆอยู่กับผมอีกแล้วครับ มาพร้อมกับสายฝน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปไหนลงทะเล
เปลี่ยนขับจากการขี่รถไกลๆมาขี่เรือแทนแล้วกัน
ขี่เรือแทนขี่รถเบื่อแล้วแต่ก็ตกเบาแล้วนะ เอาละฮะเพื่อนๆ นี่ผมมาถึง ช่องแสมสารแล้วนะ นี่เพื่อนๆดูวิว สวยจริง นะฮะมันดูวิวตอนเช้า โอ้
นี่ขนาดฟ้ามืดฟ้าไม่เปิดนะน้ำก็ยังใสเห็นแล้วว่าชาดใส
ถ้าแดดแรงๆเนี่ยโหใสกว่านี้นะ
แดดแรงๆน่าจะสวยมาก
ดูเพื่อน ไปนู่นเดี๋ยวเราขึ้นไปบนนู้น
ที่รับอีกแล้วใช่ไหม
ที่ลับอีกแล้ว
โอเคครับ
รับมาพามาแต่ที่ลับๆ
สะพานที่เราจะไปสะพานยาว
นี่ฮะเพื่อน
เรามาครับ
นี่หลวงพ่อดำ เขาเจดี
เริ่มเปิดแล้ว
นี่ไงสะพานที่หนูไปตกหมึกกับพ่อ
นี่ฮะเพื่อนๆอันนี้เกาะแสมสาร อันนี้เกาะอะไรไม่รู้ แต่เขาไม่ให้เข้า
โคตรสวย
เนี่ย โอ้โหตรงนั้นโคตรใสเลย
ใสหาดทราย
เอาครับเพื่อนๆ นี่ครับได้ครับโจ๊กกับต้มรสหมูไปก่อนเช้านี้โอเคครับ
ขี่แต่รถไม่ขี่เรือแทนแล้วตอนนี้
เบื่อแล้วขี่รถ
นี่คนอยู่นี่คนอยู่นี่ถ่ายอะไรเนี่ย
เบื่อแล้วขี่รถขี่เรือบ้าง
โอ้ยตายแล้ว
เอาครับเดี๋ยวค่อยไปเจอกันตอนด้วยครับท่าเรือหลังจากซื้อบัตรเลยใช่ไหม ก็นี่เลย ขึ้นสองแถว
คนละ20 20เลย
เก็บดูนี่
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอคนครบก่อน
รอคนครบนี่ครับเด็กสองแถวครับ
ที่นั่งไม่นั่งครับไม่ชอบยืน
ชิวตายแล้ว
ที่
ฮะ นี่ กลายมาเป็นเด็กสองแถวแล้วครับ เดี๋ยวพาไปท่าเรือ
ฟ้าไม่ค่อยเปิดนะพายุเข้า
เนาะ ถ้าแดดออกจะสวยวันนี้นะ นี่ครับร้านกาแฟ นี่
ดูเต่าดูเต่า
มานั่งกินกาแฟกันก่อนเดี๋ยวค่อยข้ามไป เรือออก9 โมงนี่8 โมง นี่ฮะ มีกาแฟร้อนวะพี่
ไม่มี
ไป ดู
<laughs> รีบไปไหนอะเนี่ย
ฮะมันย้ายบ้านครับ
ไปไหนครับ <laughs> เอาไปครับไป
ดูครับลงทะเล
เนี่ย วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ จากการ
ขี่รถ
ขับรถไกลๆมาขี่เรือแทน
เดี๋ยวภาพ ถ้าจอมันดับนี่ก็จิ้มแค่หน้าจอ
นี่มีสมาชิกมา3 คนฮะ เนี่ย กำลังจะขึ้นเรือไปเกาะขามนะครับ
แกน
ผ่านตู้ฆ่าเชื้อเรียบร้อย
เย็นมากเฮ้ยแต่แดดเริ่มใกล้ใกล้ออกแล้วนะ
ใช่วันนี้ฟ้า
เนี่ยฮะบรรยากาศ นู่น ฟ้าไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ เอามองกล้องหน่อยนะครับ <laughs> ย้ายบ้านจะย้ายบ้าน
ย้ายบ้าน
<laughs>
ไอ้นี่พี่เดินข้างหน้าก็นี่
นี่ ชวนมาถูกวันมากเลย <laughs> วันพายุเข้า <laughs> เป็นการมาเที่ยวทะเลที่แบบ
แล้วจองไว้ก่อนแล้วนะ
นะ
ดูใสไม่ใส
ลุงเบียร์ปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่
อะไรใส่อะ
ปลาตัวใหญ่
ไหนเขาบอกมีปลาไม่เห็นมีเลย
ปลานู่นน่ะตรงนู้นน่ะ
โอ้แต่น้ำใสมากนะ
ปลาตัวใหญ่จัด
อันนี้หาอะไรฮะ หาปลา
หาปลา
ดูว่า มองเห็นเปล่าไม่รู้นะในกล้อง แต่เยอะจริงอ่ะปลาตัวเล็ก
ปลาเพียบเลยอ่ะ
ตอนนี้กำลังรอขึ้นเรือนะไปเกาะขาม แต่คนก็เริ่มมาละเยอะละ
เฮ้ยเรายังไม่
เมาแน่เลย
เนี่ย
ตรงไอ้นี่เลยเรา
เมาแน่นอน นั่งเรือไปเมาแน่นอน
รอก่อนรอก่อนรอ
เราไปข้างหน้าเรือ
อันนี้เรือไปเกาะขาม เนี่ย ดูแล้วเหมือนจะเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โยกจังเลย
จะเมาก็เมาแล้วลุงเบียร์ ดูเขามาอย่างไกลแล้วนะเพิ่งออกมาตะกี้ หน้ามันไงอย่างแรงอย่างแรงลำนี้อย่างแรง
โอ้ย โอ้โห เมาขึ้นกันวันนี้แหละ โอ้
อะ โคตรเสียว โคตรเสียว โคตรเสียวเลย
สำหรับจุดชมวิวนะครับ ที่อยู่บนเขาด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่อนุญาตให้ขึ้นนะครับ เพราะว่า จะมีการซ่อมทำ
นะ ดูครับเพื่อนๆ เป็นไงครับพี่แซง
เหมือนจะเมาเรือเลย <laughs> มาทะเลทีไรมึงเมาตลอดเลย
เป็นไงบ้างครับโอ้โหเมาเรือครับ <laughs>
เดี๋ยวต้องมองไปไกลๆค่ะ ถ้าลงเล่นน้ำแช่น้ำ
มองไปไกลๆนะคะ
โอ้ โหเพื่อนๆดู
เอา
ปลาเพียบเลย โอ้ใส
โดดเลยโดดเลยโดดเลยตรงเนี้ย
ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะแล้วค่อยไป เนี่ยนั่งเนี้ยเดี๋ยวกล้องใหญ่ถ่าย เอาไหม เป็นไงบ้างครับ
ไม่รอดครับ มันอื่นๆยังไงไม่รู้กินน้ำมาเยอะได้จะอ้วกจะพุ่งเลย
โอ้ยดูเพื่อนๆดูดิ โคตรสวยไปเดิน โอ้ดูน้ำ
มาเดี๋ยวพาไปดูวิวครับโน่นวิว ถ่ายไปที่วิวนู้นวิว
นี่
<laughs> นู่นก็มีน่ะ
วันนี้มันไม่ค่อยใสเท่าไหร่เนาะ
นี่ครับทุกคน ไปดู ผมจะพาไปดูของดีนะครับที่เกาะขาม
ชึบชึบ ชึบ มาถึงแล้วครับ
ครับเนี่ย บรรยากาศ เกาะขามนะครับ วันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ดูครับที่ น้ำใสแต่ฟ้าไม่ค่อยเปิด
ต้องโหลดพานไปทัวร์ตรงนี้ สะพานนู้น
จะไปดำน้ำดูปะการัง
เพื่อน อยู่ไหนโอ้โหนี่ มานอนอยู่นี่ โอ้กลายเป็นเด็กถ้ำไปแล้ว น้ำดิ โคตรใส นี่ครับโอ้เดินมาแล้ว สุดๆสวยมาก ดูน้ำดูน้ำ ดูน้ำซะก่อน <laughs> โอ้โหไปคุกไซที่ไหนมาเนี่ยเราโอ้โห นี่ ดู โอ้ ใสเกิน ดูดิ ทั้งหาดนี่เราเหมาอีกแล้วเนี่ยเรา ดูวิวดิ โคตรสุดอ่ะเพื่อน นู่น